ลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดแชร์ กดชอบ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปพยากรณ์อากาศดีๆ จากลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพบกับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ช่วงนี้จะมาพยากรณ์อากาศสำหรับทางภาคเหนือนะครับผม โดยสายข้อมูลจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือ ประจำวันที่ สิบสอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับผม ลักษณะอากาศทั่วไปของทางภาคเหนือพบว่าบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงอีกระลอกหนึ่ง จากประเทศจีนได้แผ่ปกคลุมถึงประเทศเวียดนามตอนบนและลาวตอนบนแล้ว คาดว่าจะแผ่ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนในวันที่ สิบสอง ธันวาคมนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนเกิดขึ้นบางแห่งในระยะนี้ โดยภาคเหนือจะยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้า ขอให้ประชาชน ขอให้ประชาชนดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไว้ด้วยนะครับผม สำหรับทางภาคเหนือได้แยกเป็นภาคเหนือตอนบน ภาคเหนือตอนล่าง ภาคเหนือตอนบนคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า ภาคเหนือตอนบนคาดว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบเจ็ด ถึงยี่สิบ องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนทางภาคเหนือตอนล่างนั้น คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม สำหรับการรายงานปริมาณฝนเมื่อวานนี้คือวันที่ สิบเอ็ด พบว่าไม่มีรายงานฝนตกบริเวณภาคเหนือนะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามสภาพอากาศ รายงานอากาศบริเวณยอดดอยกันครับผม วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดอยอินทนนท์ อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ อุณหภูมิสูงสุดที่ สิบหกจุดศูนย์ องศาเซลเซียส ต่ำสุดอยู่ที่ เก้าจุดศูนย์ องศาเซลเซียส กิ่วแม่ปาน ดอยอินทนนท์ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สิบแปดจุดศูนย์ องศาเซลเซียส ต่ำสุดอยู่ที่ แปดจุดศูนย์ องศาเซลเซียส สถานีเกษตรหลวงอ่างขาง อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบจุดหนึ่ง องศาเซลเซียส พระตำหนักภูพิงราชนิเวศ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสี่ องศาเซลเซียส นะครับผม สำหรับอุณหภูมิต่ำสุดของทางภาคเหนือเมื่อวานนี้วัดได้ที่ สี่จุดศูนย์ ที่กิ่วแม่ปาน ดอยอินทนนท์ อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่นะครับผม รู้สึกว่าจะค่อนข้างเย็นเลยนะครับ แม่พ่อแม่พี่น้อง สี่จุดศูนย์ ไม่แน่ใจว่าจะมีแม่คะนิ้งหรือเปล่านะครับผม อุณหภูมิสูงสุดของทางภาคเหนือ เมื่อวานนี้วัดได้สูงสุดที่ สามสิบหกจุดหนึ่ง ที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ ถือว่าค่อนข้างร้อนเหมือนกันนะครับผม สามสิบหกจุดหนึ่ง ในช่วงอากาศฤดูหนาว เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศรายวันของทางภาคเหนือทั้ง สิบห้า จังหวัดกันครับผม สำหรับวันนี้ขอนำเสนอคำขวัญของ จังหวัดพิษณุโลกนะครับพ่อแม่พี่น้อง พระพุทธชินราชงามเลิศถิ่นกำเนิดพระนเรศวร สองฝั่งน่านล้วนเรือนแพ หวานฉ่ำแท้ กล้วยตาก ถ้ำและน้ำตกหลากตะการตานะครับผม สำหรับคำขวัญของจังหวัดพิษณุโลก เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดแม่ฮ่องสอนกันเลยครับผม ประจำวันที่ สิบสอง ธันวาคม คาดกันว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า ทั่วทั้งจังหวัด แม่ฮ่องสอนทุกอำเภอไม่มีฝนนะครับผม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบเอ็ด องศาเซลเซียสนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางจังหวัดเชียงรายกันครับผม พฤหัสบดีที่ สิบสอง ธันวาคม คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า และก็ทั่วทุกอำเภอ ทั่วทั้งเชียงรายไม่มีฝนนะครับ วันนี้อุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบเอ็ด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบเจ็ด องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด อยู่ที่ สิบสอง องศาเซลเซียสนะครับ เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดเชียงใหม่ พฤหัสที่ สิบสอง ธันวาคม คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า ทั่วทุกอำเภอ ทั่วทั้งจังหวัดเชียงใหม่ คาดการณ์ว่าจะไม่มีฝน อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสาม อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบ องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ แปด องศาเซลเซียสนะครับ เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดลำพูนกันครับผม พฤหัสบดีที่ สิบสอง ธันวาคม คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า ทั่วทั้งจังหวัดลำพูนทุกอำเภอคาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนนะครับพ่อแม่พี่น้อง อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสาม อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบเก้า องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับ เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดลำปางกันครับพ่อแม่พี่น้อง โดยคาดว่าลักษณะอากาศทั่วไปของจังหวัดลำปางเมืองรถม้าวันนี้ คาดว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า ทุกอำเภอทั่วทั้งจังหวัดลำปางไม่มีฝนนะครับผม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสาม อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบเก้า องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบสาม องศาเซลเซียสนะครับ เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดแพร่กันครับผม พฤหัสบดีที่ สิบสอง ธันวาคม คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้านะครับพ่อแม่พี่น้อง ทุกอำเภอทั่วทั้งจังหวัดแพร่คาดการณ์ว่าจะไม่มีฝน อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสี่ ต่ำสุดที่ สิบเก้า องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบสาม องศาเซลเซียสนะครับ เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดน่านกันครับพ่อแม่พี่น้อง พฤหัสบดีที่ สิบสอง ธันวาคม คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้านะครับผม และก็ทุกอำเภอทั่วทั้งจังหวัดน่าน คาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนนะครับ วันนี้อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสาม อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบเก้า องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบสอง องศาเซลเซียสนะครับ เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดพะเยากันครับพ่อแม่พี่น้อง พฤหัสบดีที่ สิบสอง ธันวาคม คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า ทุกอำเภอทั่วทั้งจังหวัดพะเยา คาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนนะครับ วันนี้อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสอง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบเจ็ด องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม ยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบสาม องศาเซลเซียสนะครับ เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดตากกันครับพ่อแม่พี่น้อง พฤหัสบดีที่ สิบสอง ธันวาคม คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า ทุกอำเภอทั่วทั้งจังหวัดตาก คาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนนะครับ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสี่ อุณหภูมิสูงสุด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบสอง องศาเซลเซียสนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดเพชรบูรณ์กันครับพ่อแม่พี่น้อง พฤหัสบดีที่ สิบสอง ธันวาคม คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า ทั่วทั้งจังหวัดเพชรบูรณ์ทุกอำเภอคาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนนะครับวันนี้อุณหภูมิสูงสุด อยู่ที่ สามสิบหก อุณหภูมิต่ำสุดที่ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียสมีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบสาม องศาเซลเซียสนะครับ เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดกำแพงเพชรกันครับผมพฤหัสบดีที่ สิบสอง ธันวาคม คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าทุกอำเภอทั่วทั้งจังหวัดกำแพงเพชรคาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนนะครับวันนี้พ่อแม่พี่น้องอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสี่ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียสมีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงยอดดอยมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับ เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดพิจิตรเมืองสารวันพฤหัสบดีที่ สิบสอง ธันวาคม คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า ทุกอำเภอทั่วทั้งจังหวัดพิจิตรคาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนนะครับวันนี้พ่อแม่พี่น้องอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสี่ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดอุตรดิตถ์เมืองลังสาดหวาน พฤหัสบดีที่ สิบสอง ธันวาคมคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า ทั่วทั้งจังหวัดอุตรดิตถ์ทุกอำเภอคาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบห้า ต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสมีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงยอดดอยมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดสุโขทัย พฤหัสบดีที่ สิบสอง ธันวาคม คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าทั่วทั้งจังหวัดสุโขทัยทุกอำเภอคาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบห้า อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงยอดดอยมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบห้า องศาเซลเซียสนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดพิษณุโลกกันครับพ่อแม่พี่น้องพฤหัสบดีที่ สิบสอง ธันวาคม คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า ทุกอำเภอทั่วทั้งจังหวัดพิษณุโลกคาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนนะครับวันนี้อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสี่ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยภาพรวมของทางภาคเหนือกล่าวโดยสรุปก็คือว่ามีอากาศเย็นในตอนเช้านะครับพ่อแม่พี่น้องและก็คาดการณ์ว่าอุณหภูมิจะลดลงทุกทุกจังหวัดทั่วทางภาคเหนือคาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนนะครับวันนี้ สำหรับการพยากรณ์อากาศประจำวันของทางภาคเหนือก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดแชร์และกดให้กำลังใจทีมงานของลุงหนวดนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม